งามบ่จ้ะทุกคน งามนะคะ นี่ เห็นบ่ค่ะ ข่อยเราบ่ได้มาสามเข่าบ่นี้บ่นี่อยู่ซุมื้อซุมื้อได้อค่ะ พี่น้องแต่ว่าบ่ได้สามเนาะค่ะเนาะ อุ้ยสิลงไปเก็บผักก่อนนะพี่น้อง ข่อยคือเห็นผักกันจก นี่ค่ะ อุ้ยเพิ่นงามพี่น้องเอ้ยข่อยใส่ปุ๋ยไหม นี่ข่อยต้องเอาไปปลูกเนาะค่ะเนาะ ไปปลูกไปปลูกแล้วใส่ปุ๋ยนะคะ แม่พี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เราไปกินตำป่นกันจ้าคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะบ๊ายบาย อุ้ยคือมาดอกก่อนเนาะนี่ค่ะ สวยงามอีหลีค่ะบ่ต้องเอาไปไล่เนาะค่ะเนาะเรือนี่ เอาไว้ให้เขาเป็นเม็ดเนาะค่ะเนาะ เม็ดเพาะพันธุ์ได้นะคะ อุ้ยมีหอดเท่า นี่จากสำเนียกก็อิ่มแล้วทุกคนโอ้ลมแท้เนาะลมแท้เนาะ โอ้ยยางลงมาได้นี่ค่ะ ค่ำเลยแหละสิเมื่อบาน ไม่อยากว่าหอดเลยถ้าเบิ่งด้วยจ้ะ อุ้ยว่างก่อนว่างก่อน อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเนาะ อุ้ยพี่น้อง ไม่อยากว่าหอดเลยถ้าเบิ่งด้วยจ้ะ อุ้ยว่างก่อนว่างก่อน อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเนาะ อุ้ยพี่น้องนี่ นี่ค่ะอยู่กับปลาพุทราแม่นั่นเนาะ แม่นั่นเห็นไว้หลายมือแล้วค่ะอุ้ยจนสีดอกเลยจ้ะทุกคนเคยกินบ่คะผักนี่เด้อค่ะเด้อ มาดูอุ้ยมีหอดเท่า นี่จากสำเนียกก็อิ่มแล้วทุกคนโอ้ลมแท้เนาะลมแท้เนาะ โอ้ยยางลงมาเลยนี่ค่ะ ค่ำเลยแหละสิเมื่อบานนี่ นี่ค่ะอยู่กับปลาพุทราแม่นั่นเนาะ แม่นั่นเห็นไว้หลายมือแล้วค่ะอู้จนสีดอกเลยจ้ะทุกคนเคยกินบ่คะผักนี่เด้อค่ะเด้อ มาดู ไม่อยากว่าหอดเลยถ้าเบิ่งด้วยจ้ะ อุ้ยว่างก่อนว่างก่อน อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเนาะ อุ้ยพี่น้องเร็วจ้ะ แต่ว่าก็ลงมาเก็บผักนี่ค่ะงามบ่จ้าเดี๋ยวไปกินตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะบ่แล้วก็อืมสิไปต่อนะคะ ทีนี้ <laughs> ได้แล้วสิไปต่อเห็นอีกผักก่อหนึ่งนะคะ นี่เสียไปกินก็ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยยางรัดมาตรงพุทรากันก่อนนะคะ จากเบิ่งเข่าเซตเท่ากับยางเบิ่งพุทราก่อนเนาะค่ะ เวลาค่ำๆ <laughs> อยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็นเนาะบรรยากาศของทุ่งทุ่งนานี่สวยมากนะคะอุ้ยคอเสือปีจะได้เนาะค่ะเนาะ มึงค่ะบ่ได้ทาปากทาแป้งหยังดอกเด้อค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ เอาไป ข่อยกันมาเบิ่งเห็นหลายมือเลยแหละ เป็นผักลิ้นปี จ้าพี่น้อง บ้านเจ้าเอิ้นผักหยังอยู่ในกอบักท่านไม่นั่นว่าสิเอาไปอัน ไม่อยากเว่าฮอดเลยถ้าเบิ่งด้วยจ้ะ อุ้ยว่างก่อนว่างก่อน อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเนาะ อุ้ยพี่น้องทุ่งนานี่สวยมากนะคะอุ้ยคอเสือปีจะได้เนาะค่ะเนาะ มึงค่ะบ่ได้ทาปากทาแป้งหยังดอกเด้อค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ เอาน้อง ได้อาหารแรงแล้วค่ะ จิ้มป่นจ้า อร่อยมากเลยค่ะ เคยกินปะค่ะ นี่ค่ะ ได้สองอย่างแล้วนะคะ วันนี้มาเก็บผักได้สองอย่างแล้วค่ะแล้วจ้ะ แต่ว่าก็ลงมาเก็บผักนี่ค่ะงามบ่จ้า เดี๋ยวไปกินตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะก็แล้วก็อืมสิไปต่อนะคะ ทีนี้ <laughs> ได้แล้วสิโอ้ยบรรยากาศนี่เสียวซ้ำได้พี่น้องเอ้ย ท่านนี่มาลกหญ้าเลยนี่ นี่ค่ะเร็วจ้ะ แต่ว่าก็ลงมาเก็บผักนี่ค่ะงามบ่จ้า เดี๋ยวไปกินตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะก็แล้วก็อืมสิไปต่อนะคะ ทีนี้ <laughs> ได้แล้วสิ ท่านเอาไปปลูกเลยพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ งามๆจากผักกันจอง เดี๋ยวมานั่งเก็บอีกคนเด้อได้จะกำนึงก่อนดูพุทรากันก่อนนะคะ จากเบิ่งเขาเซตเท่ากับย่างเบิ่งพุทราก่อนเนาะค่ะ เวลาค่ำๆ <laughs> อยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็นเนาะบรรยากาศของทุ่งเดี๋ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้คอยตั้งกล้องไว้ก่อนจ้ะทุกคน เดี๋ยวก็เห็นผักกันจองงามๆจ้ะ ไปสิเก็บไปอันกินตำบักหุ่งก่อนจ้ะ เดี๋ยวก่อนเด้องามแท้ อันเก็บผักไปอัน นี่ก็จะพี่น้องเอ้ยเอาวิวงามๆมาฝากเนาะค่ะเนาะกล้วยก็บ่เป็นตาหรอกค่ะ กล้วยก็เป็นหวีน้อยๆเนาะค่ะเนาะเพิ่นเป็นอัน อีหยังนะคะ อุ้ยพี่น้องเอ้ย ไปปลูกไว้ค่ะต้นหนึ่งแต่พอดี อันเสียวยอดเพิ่นไปกินซะก่อนพี่น้องเอ้ยงามแท้ อันเก็บผักไปอัน นี่ก็จะพี่น้องเอ้ย อุ้ยบรรยากาศนี่เสียวซ้ำได้พี่น้องเอ้ย ท่านนี่มาลกหญ้าเลยนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยเพิ่นงามพี่น้องเอ้ยข่อยใส่ปุ๋ยไหม นี่ข่อยต้องเอาไปปลูกเนาะค่ะเนาะ ไปปลูกไปปลูกแล้วใส่ปุ๋ยนะคะ แม่พี่น้อง ได้อาหารแรงแล้วค่ะ จิ้มป่นจ้า อร่อยมากเลยค่ะ เคยกินปะค่ะ นี่ค่ะ ได้สองอย่างแล้วนะคะ วันนี้ มาเก็บผักได้สองอย่างแล้วค่ะบ่เคยย่างมาจักเทื่อจ้ะเพิ่งจะย่างมา อุ้ยเราแล้วก็สิเก็บพอจ้ะพี่น้องอุ้ย ก็สิสามเข่าบ่ได้สามเนาะค่ะเนาะ โอ้ยว่าสิเก็บไปปลูกด้วยค่ะทุ่งนานี่สวยมากนะคะอุ้ยคอเสือเป็นจะได้เนาะค่ะเนาะ มึงค่ะบ่ได้ทาปากทาแป้งหยังดอกเด้อค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ เอาค่ะเดี๋ยวมื้อนี้เราไปกินตำป่นกันจ้า คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย นี่ค่ะ อุ้ยเพิ่นงามพี่น้องเอ้ยข่อยใส่ปุ๋ยไหม นี่ข่อยต้องเอาไปปลูกเนาะค่ะเนาะ ไปปลูกไปปลูกแล้วใส่ปุ๋ยนะคะ แม่พี่น้อง ไม่อยากว่าหอดเลยถ้าเบิ่งด้วยจ้ะ อุ้ยว่างก่อนว่างก่อน อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเนาะ อุ้ยพี่น้องดูนะคะ ถนอมไว้นะคะ บ่กล้ามาเจ็บพี่น้องเอ้ย บ่ได้ย่างมาเบิง เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน พอย่างมาเบิงอีกที่พี่น้องจ้ะพี่น้อง จะกินตับป่นก่อนจ้ามื้อนี้ คือจะกินตับบะฮุงจ้ามื้อนี้สิไปแก้วตับบะฮุงทั้งตับป่นแล้วค่ะตับป่นไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ทุ่งนานี่สวยมากนะคะอุ้ยคอเสือเป็นจะได้เนาะค่ะเนาะ มึงค่ะบ่ได้ทาปากทาแป้งหยังดอกเด้อค่ะ สวยไหมคะนี่ค่ะ เอาอุ้ยคือมาดอกก้นเนาะนี่ค่ะสวยงามอีหลีค่ะบ่ต้องเอาไปล้ายเนาะค่ะเนาะเรือนี่ เอาไว้ให้เขาเป็นเม็ดเนาะค่ะเนาะ เม็ดเพาะพันธุ์ได้นะคะ ท่านเอาไปปลูกเลยพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ งามๆจากผักกันจอง เดี๋ยวมันนั่นเก็บอีกคนเด้อได้จะกำหนึ่งก่อนไปปลูกไว้ค่ะต้นหนึ่งแต่พอดี อันเสียวยอเพิ่นไปกินซะก่อนพี่น้องเอ้ยไปปลูกไว้ค่ะต้นหนึ่งแต่พอดี อันเสียวยอเพิ่นไปกินซะก่อนพี่น้องเอ้ยไปปลูกไว้ค่ะต้นหนึ่งแต่พอดี อันเสียวยอเพิ่นไปกินซะก่อนพี่น้องเอ้ยเร็วจ้ะ แต่ว่าก็ลงมาเก็บผักนี่ค่ะงามบ่จ้าเดี๋ยวไปกินตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะบ่แล้วก็อันสิไปต่อนะคะทีนี้ <laughs> ได้แล้วสิโอ้ยบรรยากาศนี่เสียวซ้ำได้พี่น้องเอ้ย ท่านนี่มาลกหญ้าเลยนี่ นี่ค่ะโอ้ยบรรยากาศนี่เสียวซ้ำได้พี่น้องเอ้ย ท่านนี่มาลกหญ้าเลยนี่ นี่ค่ะ โอ้ยคือมาดอกก้นเนาะนี่ค่ะสวยงามอีหลีค่ะบ่ต้องเอาไปล้ายเนาะค่ะเนาะเรือนี่ เอาไว้ให้เขาเป็นเม็ดเนาะค่ะเนาะ เม็ดเพาะพันธุ์ได้นะคะ นี่ นี่ค่ะอยู่กับปลาพุทราแม่นั่นเนาะแม่นั่นเห็นไว้หลายมือแล้วค่ะอู้จนสีดอกเลยจ้ะทุกคนเคยกินบ่คะ ผักนี่เด้อค่ะเด้อ มาดูเดี๋ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้คอยตั้งกล้องไว้ก่อนจ้ะทุกคน เดี๋ยวก็เห็นผักกันจองงามๆจ้ะ ไปสิเจ็บไปอันกินตำบักหุ่งก่อนจ้ะ เดี๋ยวก่อนเด้อ งามบ่จ้ะทุกคน งามนะคะนี่ เห็นบ่ค่ะ เร็วจ้ะ แต่ว่าก็ลงมาเก็บผักนี่ค่ะงามบ่จ้าเดี๋ยวไปกินตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะบ่แล้วก็อันสิไปต่อนะคะทีนี้ <laughs> ได้แล้วสิโอ้ยบรรยากาศนี่เสียวซ้ำได้พี่น้องเอ้ย ท่านนี่มาลกหญ้าเลยนี่ นี่ค่ะ บ่เคยย่างมาจักเทื่อจ้ะเพิ่งจะย่างมา อุ้ยเราแล้วก็สิเก็บมาจ้ะพี่น้องอุ้ย ก็สิสามเข่าบ่ได้สามเนาะค่ะเนาะ โอ้ยว่าสิเก็บไปปลูกด้วยค่ะบ่เคยย่างมาจักเทื่อจ้ะเพิ่งจะย่างมา อุ้ยเราแล้วก็สิเก็บมาจ้ะพี่น้องอุ้ย ก็สิสามเข่าบ่ได้สามเนาะค่ะเนาะ โอ้ยว่าสิเก็บไปปลูกด้วยค่ะบ่เคยย่างมาจักเทื่อจ้ะเพิ่งจะย่างมา อุ้ยเราแล้วก็สิเก็บมาจ้ะพี่น้องอุ้ย ก็สิสามเข่าบ่ได้สามเนาะค่ะเนาะ โอ้ยว่าสิเก็บไปปลูกด้วยค่ะอุ้ยบรรยากาศนี่เสียวซ้ำได้พี่น้องเอ้ย ท่านนี่มาลกหญ้าเลยนี่ นี่ค่ะจ้ะพี่น้อง จะกินตับป่นก่อนจ้ามื้อนี้ คือจะกินตับบะฮุงจ้ามื้อนี้สิไปแก้วตับบะฮุงทั้งตับป่นแล้วค่ะตับป่นไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ไปปลูกไว้ค่ะต้นหนึ่งแต่พอดี อันเสียวยอเพิ่นไปกินซะก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้คอยตั้งกล้องไว้ก่อนจ้าทุกคน เดี๋ยวก็เห็นผักกระจอกงามๆจ้ะ ไปสิเก็บไปอันกินตับบักฮุงก่อนจ้ะ เดี๋ยวก่อนเด้องามแท้ อันเก็บผักไปอัน นี่ก็จ้ะพี่น้องเอ้ย ไม่อยากเว่าหอดเลยถ้าเบิ่งเด้อจ้ะ อุ้ยว่างก่อนว่างก่อน อันนี้ค่ะ นี่ค่ะสวยงามมากเลยค่ะเนาะ อุ้ยพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เราไปกินตำป่นกันจ้าคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะบ๊ายบาย โอ้ยคือมาดอกก่อนเนาะนี่ค่ะสวยงามอีหลีค่ะบ่ต้องเอาไปล้ายเนาะค่ะเนาะเรือนี่ เอาไว้ให้เขาเป็นเม็ดเนาะค่ะเนาะ เม็ดเพาะพันธุ์ได้นะคะ นี่ นี่ค่ะอยู่กับปลาพุทราแม่นั่นเนาะแม่นั่นเห็นไว้หลายมือแล้วค่ะอู้จนสีดอกเลยจ้ะทุกคนเคยกินบ่คะ ผักนี่เด้อค่ะเด้อ มาดู ท่านเอาไปปลูกเลย